สวัสดีค่ะสมาชิกอินดีมทุกท่านค่ะคุณเจี๊ยบนะคะวันนี้ก็มาเที่ยวทริปอินดีมนะคะที่เกาะพยามกับคุณก้องอัครัตนิธิพลค่ะแล้วก็แล้ววันนี้นะคะเจี๊ยบก็จะมีสัมภาษณ์ของอแผนงานของอินดีม ไปสปปลาวแล้วก็จะไปทั่วอาเซียนได้ยังไงนะคะเรียนเชิญคุณก้องค่ะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณเสียบขอบคุณนะครับแล้วขอบคุณพี่น้องสอปปลาวนะครับก็มีการได้คุยกับคุณเทียบฮะถามมาตอบคืนที่เกาะพยาแยหา่งนี้และฮะก็มีหลายคําถามที่คุณเทียบถามมาแล้วก็อยากจะบอกพี่น้องสอปปลาวนะฮะหนึ่งฮะอินดีคือพวกเราตั้งใจทํามากจริงครับในช่วง3ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมแล้วก็ผู้บริหารท่านเนี่ยนะตั้งใจที่อยากจะทําให้อินดีเนี่ยเป็นบริษัทที่ทุกคนภูมิใจจททุกคนนสามามรถี่ะเป็ เราช่วยกันสร้างขึ้นนะฮะอันที่2องนะอินดีนเนี่ยตั้งใจขนาดไหนเราตั้งใจที่เป็นบริษัทของเราทุกคนให้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้เราก็ตั้งเป้าตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเราอยากเป็นบริษัทที่เป็นมาตรฐานของบริษัทที่เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมที่เป็นมาตรฐานระดับโลกนั่นหรรมายความว่าสิ่งเ,ททเราควรต้องทําและต้องทาก็คือว่าทำอินดีนเนี่ยเข้าไปจน,นรถึงระดับระลึกซั์ ท่านเขาว่าในกรณีต่าครับเนี่ยท่าว่าเรามีมาตรฐานสากลที่รับรองเชื่อถือได้มีระบบบัญชีที่เชื่อถือได้อันที่สองฮะ,ะอันที่3ามคุณเจี๊ยบถามว่าเมื่อไรและเหตุผลใดเราถึงจะไปสปปลาวผมต้องถามพี่น้องสพบลาวทุกคนว่าให้โอกาสกินดีมได้ไปได้ไหมไม่มีเหตุผลใดที่กินดีมเนี่ยจะไม่ไปที่สปบลาวเลยผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปสปบลาวหลายครั้ง ได้ไปสัมภาษณ์คนที่สบบลาวก็ตั้งหลายครั้งเนี่ยนักธุรกิจที่นั่นเก่งมากคุณเรนดี้ผมก็เคยสัมภาษณ์เคยสัมภาษณ์คือท่านเจ้าของธนาคารท่านเจ้าของเครื่อท่านเจ้าของเบียร์ท่านเจ้าของอสถานีโทรทัศน์หลายๆท่านนะฮะก็รู้สึกว่าไปแล้วอบอุ่นทุกครั้งแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ภาษาเดียวกัน สามารถคุยกันได้หากมีโอกาสได้ไปทานทัมมัวด้วยที่เวียงจันนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าธุรกิจเติมโตที่สปปลาวมากมายเลยก็มีโอกาสนะฮะก็ขอให้อินดีมเนี่ยเข้าไปเป็นีส่วนร่วมส่วนหนึ่งกับพี่น้องสปปลาวให้สามารถที่สามารถทาธุรกิจร่วมกันได้ให้อินดีมเนี่ยเป็นรายได้ที่2ธุรกิจที่สของที่รองสปปลาวคนครับก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องสปปลาวแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นในอินดีมเพราะพวกเราตั้งใจทาจริงครับ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ,คคคะวันนี้นะคะได้รับความเชื่อมั่นนะคะจากาเสียงสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์จากพี่ก้องนะคะตัวจริงเสียงจริงนะคะหวังว่าพี่น้องสปปเราทุกท่านจะต้อนรับพี่ก้องนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ